สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาอัปเดต รถเทรลเลอร์เราให้ดูนะคะว่าถึงขั้นตอนไหนแล้ว เราเทรลเลอร์มาจอดไว้หลังบ้านค่ะตอนนี้ มาดูข้างในรถกัน ยังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนั้นคือพัดลม เป็นชิ้นส่วนของเครื่องดูดควันนะคะ ชิ้นส่วนของ hood ตัวนี้ต้องไปอยู่ข้างนอก อยู่หลังคาข้างนอกเนี่ยค่ะ นี่คือหน้าต่าง รถเทรลเลอร์นะคะ เราเจิมเรียบร้อยแล้วค่ะ วันที่พระมาเจิมรถ truck ให้ เมื่อต้นเดือนเมษา เราก็เลยให้พระเจิมรถเทรลเลอร์ให้เรียบร้อยพร้อมกันด้วยเลยค่ะ ตอนนี้เจิมเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ทำให้เสร็จแล้วก็จะได้ออกไปขายของสักทีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตเทรลเลอร์ ของเราให้ดูนะคะว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้ว ตอนนี้ก็คือขั้นตอนที่กำลังออกแบบแล้วก็ สั่งอุปกรณ์ ชิ้นส่วนต่างๆ ที่เราต้องใช้ในรถเทรลเลอร์ค่ะ เดี๋ยวให้ดูว่าเราสั่งอะไรกันมาบ้างแล้วตอนนี้ ก็จะมี ในกล่องเนี้ยเป็น stainless steel นะคะ เดี๋ยวเอาไปติดตรงผนังตรงนั้น มันจะอยู่ใต้ hood ค่ะ ตรงนี้จะระวาง hood แล้วก็ เตาที่เราใช้ประกอบอาหารจะอยู่ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้เป็นหน้าต่างของเรา อันนี้คือตู้ที่เมื่อก่อนนี้เคยอยู่ฝั่งนี้ ตรงเส้นสีแดงค่ะ เราย้าย จากฝั่งซ้ายไปอยู่ฝั่งขวา เพราะว่า มันเกะกะค่ะ เวลาเดินเข้าออกตรงนี้มันอยู่ใกล้ตรงประตูทางเข้าออกใช่ไหมคะ เวลาคนตัวสูงเดินเข้ามาหัวอาจจะชนได้ มันยืดออกมาเยอะ ขอบมันก็แหลมด้วย แล้วเราก็ไม่อยากจะติดฮูดตรงท้ายรถ ไม่อยากจะติดฮูดทางฝั่งหน้าต่าง เราอยากจะคุกฝั่งนี้ เราออกแบบว่าเราอยากจะทำอาหารฝั่งนี้ เราก็เลย ย้าย เชลฟ์ตู้ตัวนั้นอะจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา เพื่อเราจะได้ติด ฮูดฝั่งนี้เครื่องดูดควันนะคะ แล้วก็เตาเครื่องประกอบอาหารอะไรฝั่งนี้ค่ะ หน้าต่างจะอยู่ฝั่งนี้ ค่ะ อุปกรณ์ที่เราซื้อมาตอนนี้ก็มีฮูดตัวนั้น นั่นคือพัดลมนะคะ ตัวนั้นอะคือพัดลม เดี๋ยวเอาไปติดข้างนอกบนหลังคา ส่วนที่ติดข้างในคือ ตัวนี้ ฮูดตรงนี้จะอยู่ข้างใน ก็จะมีแผ่นกรองของฮูดตัวนั้นอะเนี่ยแผ่นกรองสามีวางไว้เต็มไปทั่วเลย ฮูดที่เราใช้ในรถเทรลเลอร์คันนี้นะคะ คือไซส์ 5 ฟุตค่ะ 5 ฟุตเราซื้อมาในราคา 1,700 เหรียญค่ะ ซื้อมาจาก Amazon นะคะ เป็นยี่ห้อ Hoodmart ตอนเรา จะสั่งซื้อเราก็เช็คราคาจาก hoodmart.com แล้วก็เช็คราคาจาก Amazon นะคะ hoodmart.com ขายที่ราคา 1,800 เหรียญพร้อมค่าส่งแล้ว แต่ว่า Amazon ขายราคา 1,700 เหรียญพร้อมค่าส่ง เราก็เลยตัดสินใจสั่งจาก Amazon ประหยัดตังค์ไป 100 เหรียญค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นถังน้ำดีและถังน้ำเสีย ถังน้ำดีจะเล็กกว่าถังน้ำเสียนะคะ ถังน้ำดีคือใบนี้ ใบใหญ่นั่นคือถังน้ำเสีย เทเลอร์ฝั่งนี้ข้างหน้าเทเลอร์เนี่ยเป็นตัว V นะคะ คล้ายๆกับตัว V ตรงเนี้ยเราจะติดตั้ง three bay sink sink 3อันติดตั้ง three bay sink แล้วก็ hand sink ก็อยู่ขวามือตรงนี้ ทั้งหมดมี4 sink three bay sink แล้วก็ hand sink อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะติดเครื่อง water heater นะคะ คือเครื่องทำน้ำร้อนข้างบนตรงนั้น over sink นี่ค่ะ แล้วก็เราสั่งตู้เย็นมาแล้ว พรุ่งนี้จะมาส่ง แล้วก็อะไรกันสั่ง sink สั่ง hand sink three bay sink มา แล้วก็สั่งถังแก๊สมาแล้วจะให้ดูถังแก๊ส เดี๋ยวออกไปถ่ายข้างนอกมันอยู่ในโรงจอดรถ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเปิดกล่องนี้นะคะ กล่อง stainless steel เนี่ย เราจะเปิดให้ดูค่ะ ว่ามันเป็นยังไงที่เราสั่งมา ค่ะ แผ่น stainless steel ตัวนี้นะคะ เราสั่งมาจาก Amazon เหมือนกันค่ะ ราคาอยู่ที่ 199 เหรียญ แต่ว่ามีค่าชิปปิ้งด้วยค่ะ เสียค่าชิปปิ้ง 100 เหรียญ ค่าขนส่ง 100 เหรียญนะคะ แล้วก็ตัว stainless ตัว steel ตัวเนี้ยมันกว้าง 4 ยาว 8 ฟุตค่ะ 4 by 8 นะคะ กว้าง 4 ยาว 8 ฟุต เป็นแผ่นสแตนเลสแผ่นใหญ่แผ่นเดียวเลย เราก็จะเอามาติดตั้งฝั่งฝาผนังฝั่งเนี้ยติดได้เลย เราไม่ต้องตัดอะไรออก แล้วก็ไม่ต้องมีรอยต่อหนาใช้ได้เลยค่ะ แผ่นความหนาใช้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ จะให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่อยากดึงออกมา พอดึงออกมาแล้วมันก็จะแผ่ออกมา เราก็จะไม่มีที่วาง เดี๋ยวให้สามีเป็นคนดึงออกมาแล้วก็ติดตั้งเลย นี่นะคะแผ่น stainless steel ของเราที่สั่งซื้อมา มันจะเป็นลาย diamond นะคะ มันไม่ใช่แผ่นเรียบๆ เราอยากได้ลาย diamond รอบนี้ เพราะว่าครั้งที่แล้วเป็นลายเรียบๆ แล้วรู้สึกว่าเวลาทำความสะอาดบางทีเช็ดแล้ว มันก็ยังเป็นเหมือนมีคราบอยู่อะค่ะ ถ้าเกิดเป็นลาย diamond อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ มันจะเป็นลายสี่เหลี่ยม เป็น diamond เงี้ย เราคิดว่าเวลาเช็ดแล้วทำความสะอาด ถ้าเกิดมีคราบอยู่ มันก็สามารถบิดเบือนไปได้ เราก็จะไม่ค่อยเห็นคราบนะคะ เดี๋ยวลองดูค่ะว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าใช้ได้เลยค่ะ คุณภาพดีเลยนะคะ สั่งมาจาก Amazon เนี่ย และนี่คือถังแก๊สนะคะ ที่เราจะใช้ในรถเทรลเลอร์ของเราเป็นถังแก๊สขนาด 100 พาวค่ะ สามีซื้อมาจาก Lowe's ราคา 160 เหรียญค่ะ อันนี้ตั้งอยู่ในโรงจอดรถนะคะ มันก็จะรกๆหน่อยค่ะ อย่าถือสากันค่ะ ค่ะ และนี่คืออัปเดตเทรลเลอร์ของเรานะคะ ว่าตอนนี้ไปถึงขั้นตอนไหนแล้วบ้าง สาเหตุที่เทรลเลอร์ของเรายังไม่คืบหน้าไปไหนเลย เพราะว่า เรายังคิดไม่ออกว่าเราจะขายอะไรดีในรถเทรลเลอร์ เราก็เลยยังลังเลว่าจะสั่งอุปกรณ์แบบไหนดี จะติดตั้งตรงไหนดีของรถเทรลเลอร์เนี่ยค่ะ ก็เลยใช้เวลาคิดมานานเป็นเดือนๆเลยค่ะ ว่าจะเอายังไงดี จะขายอะไรดี เพราะว่าเราอยากจะขายอะไรที่มันแตกต่างจาก food truck นะคะ ขายที่แบบว่าสามารถออกอาหารได้เร็วทำได้เร็ว แล้วก็ผู้ช่วยสามารถมาขายเองได้โดยที่ไม่ต้องมีเราออกมาขายของในรถเทรลเลอร์ด้วย เพราะว่าบางทีบางอาทิตย์เนี่ยเรามีอีเวนต์2อีเวนต์นะคะ ลูกค้าโทรมาตาม2ที่ เรามีรถ truck คันเดียวเราก็ไปได้ที่เดียว คราวนี้ถ้าเกิดเราทำเทรลเลอร์เสร็จแล้วรถ truck ขับได้เทรลเลอร์ก็ไปได้ เราอยากให้เทรลเลอร์ออกไปขายของ โดยที่มีลูกจ้างเราเป็นคนไปขาย แล้วเราก็เอารถ truck ไปออกอีกงานนึง เราก็เลยคิดว่าเราอยากขายอะไรบนเทรลเลอร์เนี่ยที่มันง่ายๆลูก ผู้ช่วยเราลูกจ้างเราอะสามารถออกไปขายเองได้โดยไม่ต้องมีเราอยู่ในรถเทรลเลอร์ก็ได้ ให้สามีเราเป็นคนขับรถเทรลเลอร์ไปให้ แล้วให้เขาขายกันเอง เราก็เลยต้องการอะไรที่มันง่ายๆ ขายเร็ว ลูกจ้างสามารถทำเองได้โดยไม่ต้องมีเรา แล้ว มีอยู่งานหนึ่งที่เราไปจำได้ไหมคะ งานขายของที่โรงพยาบาล ที่เราไปเสิร์ฟ 150 คน แล้วมีรถ food truck 5 คัน 5 คันไปเสิร์ฟ วันนั้นเราเสิร์ฟได้ประมาณ160 คนใช่ไหมคะ เราก็เลยถามคนจัดงานว่าเนี่ยรถฉันเสิร์ฟได้แค่นี้160 คนในเวลา 3 ชั่วโมงเนี่ย แล้วรถคันอื่นเขาเสิร์ฟกันได้เท่าไหร่ คนจัดงานก็เลยบอกว่ามีอยู่คันนึงเสิร์ฟได้ 142 คน แล้วก็อีกคันนึงเสิร์ฟได้ 420 คนค่ะ เราโอ้โห เสิร์ฟได้เยอะจัง วันนั้นน่ะ 420 คน เขาทำเงินน่าจะประมาณ 5,000 6,000 เหรียญได้อะค่ะคันนั้น แต่ว่าเขามีคนช่วย 4-5 คนนะคะ รถเรามีแค่ 3 คน แต่ก็อีกอย่างนึงแหละคือ รถของเขาอาหารของเขามันเป็นสไตล์แบบว่า ตักเสิร์ฟอะค่ะ เขาทำมาเรียบร้อยแล้วจากร้านของเขา แล้วก็ใส่ food truck ของเขามา แล้วก็เสิร์ฟ ตักเสิร์ฟ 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 ไม่ต้องมีเวลาในการทำ ไม่ต้องมีเวลาในการ cook คือตักแล้วก็เสิร์ฟ ตักแล้วเสิร์ฟ 3 ชั่วโมงเสิร์ฟได้ 420 คนนะคะ มันต่างจากรถเราที่เราต้องมา cook ทีละจาน ทำทีละจาน 2 จานแล้วก็เสิร์ฟ นี่แหละค่ะ เราเลยได้ไอเดียว่าเราอยากจะทำแบบนั้นบ้าง เราอยากจะขายอาหารได้รวดเร็วแบบนั้น ไม่ต้องให้คนมายืนรอ อยากทำแบบว่าตักเสิร์ฟ ตักเสิร์ฟ เราก็เลยได้ความคิดขึ้นมาว่า เราอยากขายข้าวราดแกงค่ะในรถเทรลเลอร์ เรามีไอเดียบรรเจิดวันนั้นคุยกับพี่ฝนแล้วก็น้องนัท แล้วก็เลยตัดสินใจว่ารถเทรลเลอร์เราจะขายข้าวราดแกงนะคะ จะทำให้เสร็จเรียบร้อยจากครัวจาก kitchen นะคะ หรือว่ามาปรุงในคิดในรถ truck ก็ได้ในรถ trailer ก็ได้ ปรุงเสร็จแล้วค่อยขายทีเดียว เอาใส่ โต๊ะ warmer โต๊ะ steamer ค่ะ พอปรุงเสร็จแล้วเทใส่ถาด พอลูกค้ามาก็ตักราดข้าวราดแกงอะค่ะ เหมือนข้าวราดแกงที่ไทยค่ะ ตักราดตักราดเลยแบบนั้น เราก็จะสามารถเสิร์ฟได้เร็วแล้วก็ ลูกจ้างก็สามารถออกไปขายได้โดยไม่ต้องมีเราไม่ต้องมาผัดทีละจาน ไม่ต้องใช้เวลามาก เนี่ยแหละค่ะ พอหลังจากวันนั้นที่เราไปขายของที่โรงพยาบาลพอได้ไอเดียนั้นมา เราก็เลยมา ออกแบบว่าเราจะซื้ออะไรบ้าง ตัดสินใจว่าเราจะซื้ออะไรบ้าง ออกแบบว่าจะวางอุปกรณ์ตรงไหน ตั้งเตาตรงไหน นี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็เลยอยู่ช่วงระหว่างที่เรา สั่งซื้ออุปกรณ์ เราได้ไอเดียมาแล้วออกแบบแล้วว่าเราจะใช้อะไรบ้างในรถ trailer เรา เราก็เลยซื้ออุปกรณ์อยู่ตอนนี้แล้วก็จะให้สามีเริ่ม ติดตั้ง hood ติดตั้ง hood แล้วก็ติดตั้ง sink ถังน้ำดี ถังน้ำเสีย ถังแก๊ส ตอนนี้กำลังรอซื้อ generator อยู่เพราะว่า generator ที่เราอยากได้มันขาดตลาด นี่แหละค่ะ ฉะนั้น อัปเดตรถ trailer ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยววันที่สามีติดตั้ง hood ติดตั้ง stainless steel ตรงเนี้ย เราก็จะมาถ่ายให้ดูอีกทีเป็นขั้นๆตอนไปค่ะ นั้นวันนี้เราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ